หลัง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 
ไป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 ออกรถรถไปออกรถมาเอ้ย ไปเล่นอีกรอบเลย
โอ้มือติดนาย
เอ้ามันมีสองฉากจบไง
อ่าอ่าอ่า
ไปตอนนี้เราแค่สามคนอะมาเนี่ยกูเข้าใจแล้วเราอย่าไปรับคนแก่คนนั้นเว้ยมันมีผี
ผมให้ก็ได้ก็ให้
อ่ะกูกูกูไม่กลัวละ
เออ นี่นี่กล้าได้กล้าได้อะ
กูไม่กลัวละกูไม่มีความกลัวในจิตใจกูอีกต่อไปละ
เราอย่าไปรับคนแก่เว้ยกูรู้ละไปทุกคน
ไอ้ มัวแต่ตกใจ
เอ้ยมันบอกว่า night night หนึ่งมันหมายความว่าไงมันมีแสดงว่ามีหลายคืนเหรอ
เนี่ยแม่เนี่ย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 อันเนี้ยอันเนี้ยแมนอันเนี้ย
อ๋อมัน มันหยิบได้แค่คนเดียว
อ๋อเนี่ยเหรอฟรี
โอ้โห
มอสหยิบไหมมอส
เออมอส
หยิบอะไรหยิบหยิบอะไร
เห็นแก่ที่มึงเป็นคนกล้าเว้ยมึงหยิบไฟฉายเลย
เออรถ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 
เฮ้ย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 
อ๋อ
งั้นมึงก็หยิบไปเลยว่ากูกูใช้ตาตามากูมองได้
มามามา
กู
เปิด
เนี่ย
มีหลาย
ประตูเปิด
ผีหลอก
กลัวอะไรวะ
ประตูเปิดประตูเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย รับโทรศัพท์แม่รับโทรศัพท์เนี่ยกูเสียละกูเสียละ
เออระหว่างนี้กูจะได้ขับรถด้วยเดี๋ยวขับรถไงวะ
รถ
อ่ะครับ
เดี๋ยวรถนี้จะพาไปฮอกวอตส์
อ๋อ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  น่าไปตาม mark เห็นปะ
มอสไม่ปิดประตู
อ๋อ
แล้วแบงค์ทำเพื่ออะไรแบงค์
อ๋อ
เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มึงไม่ต้องขับหรอกมอสกูขับเอง
เออกลับมาแล้ว
หายแล้ว
กูขับเอง
เอาไปนั่งไปนั่งไปไปนั่งไป กลับไปนั่งดีกว่าเพื่อนอยู่อยู่
เออเออ
แม่ง
ข้างหลังอยู่ข้างหลังด้วย
ได้ได้
เจอรี่มองหน้ากูโคตรหลอน
ได้ครับ ได้ครับพี่มอส
ไม่ใช่นั่งนะดิ
เออ
นั่งข้างๆกูนี่มา ขับอะไรอัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขับไม่ได้ให้กูมีความสุขไม่ได้เลยแมนมึงดูดิมีอะไรเกาะรถ
เอาตังค์
มีอะไรเกาะขารถวะแมน
เฮ้ย
มีแมวตัวหนึ่งอ่ะ
หลงกว่านี้นะ
มีแมว
เฮ้ย
อะไร
ชาวนา
โอ้ย มาไม่ไหนวะ
มอสไม่จ่ายตังค์มอส
เฮ้ย
เอาลงไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไงอะลง
ต้องกด space มากด
เฮ้ย
ก็กดแล้วเนี่ย
กด
คนฉลาดแมนคนฉลาดต้องการตั๋วแมน
เอาเดินลงไปได้ เนี่ยกดกระโดดอะกดกระโดดอะได้ปะ
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรถทัวร์ วี ไอพี
อย่าแบงค์
เว้ย
อย่าแบงค์
บ๊อบบ๊อบบ๊อบมอสอย่าทำม็อบมอสอย่าทำบ๊อบ
โอ้ อันนี้นะแบงค์เฮ้ยเฮ้ยจะเป็นเรื่องเฮ้ยนี่
เอา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โทษโทษ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
ลาซีเจลาลาบีลาบาลาโปลากีลาบูบูบลายอาลิงตังลิงตังลิงตังดาดีดาดูดาบายลาเตเบดอมดอม
แล้วกูแล้วกูแล้ว กู
เป็นที่แย่มอส
ไม่ใส่บล็อก
ไปนั่งกับบ๊อบไปมอส
ไป ไปต่อทุกคน ครั้งนี้เราไม่รับคนแก่กูรู้แล้วที่ป้ายหกหกหกเฮ้ยรถ
มึงรู้ยังไงว่าป้าหกหกอยู่ไหน
เฮ้ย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 ดิฟ
กูรู้อ่ะ กูรู้อ่ะมอส เฮ้ยกูเข้าโค้งเก่งว่ะเปิดประตู
อ้าว
เปิดประตู
ประตู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นเขา
โอ้ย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  เฮ้ยมอส
เออ
มัน
ทำไร
มันมองหน้าหาเรื่องอ่ะมันมองหน้าหาเรื่องอ่ะมึง
โอ้ย
เจลาเกลาเกลาเบดาบาโนคอ
คุณผู้หญิง เฮ้ยที่ไหล่เขามีตัวเลขอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
มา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 ดู
เฮ้ย
เดมาคอมมาคอมเดมาคอมเดมาคอม
ดูดิเอาไป ไปกันดีกว่าทุกคน
ไปไป
ไปดีกว่า
ไปไปไปชิวๆแมนตอนนี้เราก็สบายสบายไป
สิบห้าพอยเลยเหรอ
เออไอ้กากมึงนี่แม่งแบบขับรถไม่ได้เรื่องเลย
โอ้
โอ้ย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 
โอ้
เอออะไรอะไรอะไรเฮ้ยใครกูออกมา
โอ้ยโอ้ย
ตาลาเลี้ยวตาลาลา
นี่มีนี่เหรอมาคุเทศเหรอ
แม่มีไกด์ไหมนั่งรถบัสมันต้องมีไกด์ด้วยเหรอวะ
โอ้ย โค้งดีไว้ คือนั่งป้ายเดียวนั่งทำไมเนี่ยแต่เข้าใจนะเป็นผู้หญิงตอนกลางคืนมันอันตรายไปเลย
แล้วนี่
ป้ายหกหกห้า
มาแล้ว
ใครมันก็คิดสายน้อยเฮีย
ป้ายมึงเยอะจังเลยหกร้อยหกร้อยป้าย
มึงต้องตัด ขับตามถนนไม่ได้เลยเว้ยมึงขับตัดเลยไม่ได้เหรอวะ
มันก็มี checkpoint เนี่ยมอสกูต้องเก็บเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สัส
ยึดเลนขวาระวังรับเผือรับนะเว้ย
ระวังแหละ อืม
สด
นี่นักธุรกิจหนุ่ม
ไป ขึ้นมา มาละ
ชื่อนี้ที่ไหน
ไปไปไปเอาไปเอาไป
ไอ้มอสมึงมันโง่
เอา
มันหนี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 อ่ะ
เฮียอะไรวะ แม่งหกหกแล้วก็มีเสียง
เอ้ามันมันหกหกแล้ว
คล้องเสียงระฆังเฮ้ย ไม่รับนะแมนจำไว้ไม่รับไปต่อ
ลองรับแล้วเอาชีวิตรอดไหม
โอ้ย ไม่เอาขี้เกียจ ไปละ อ๋อกูต้องจอดในนี้เหรอ เออเลือกไปต่อ
แต่ว่า
ได้แบตด้วย
หรือว่าหรือว่าถ้าเราไม่รับมันแล้วมันจะล่าเราวะ
วิ่งตามเปล่า เดี๋ยวมันเดินตามเปล่าเดี๋ยวส่องก่อนเลย
เออแมนดูดิเออมันไม่ไม่มีมันแล้วแบบ แล้วแบบ รู้สึก
อะไร
ดี
เออมึงจะพูดติดขัดทำไมวะ
อ่า เอ้ย
นี่เป็นควยอะไรอ่ะ
เออแล้วทำไมอ่ะ
คนรวยจะลงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มอสลุกฮิว
เฮ้ยแมน โอ้ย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 เรามีคนฉลาดด้วยนะเว้ยบนรถเราอะ
ฮะ เออ
กูเองอ่ะใช่ไหม
อุ๊ยปิดประตูเลยงั้นอ่ะ
กูเข้าไปไม่ได้
อ้าวไอ้แมน
ไปนั่งสิมอส
เอออาจจะไม่ถึง
ดู จริงๆครับเนี่ยมัน ไม่ใช่เลย
แต่มีปีศาจนั่งแล้วมันกินน้ำมันอ่ะ
ใช่รถหนักไง
แบงค์ เทียบปาก
นายไรเนี่ยแมนนายไร
อ่า ไปลงลงลง
มึงนี่ลงทุกป้ายเลยมอส
โอ้ ยนั่งก็แบบเห็นไหมมึงลงต้องแบบซื้อหน่อยดิฮะมันน่าเบื่อเว้ยเข้าใจป่ะ เนี่ยดูรายการหน่อยพี่ติ๊กกินสายอันนี้มึงดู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 แม่เนี่ยแขนขามันเป็นขี้ก้างหมดแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
งั้น งั้นกูไปแล้วนะ
เอากูเล่นแต่ไหลไงกูเล่นไหลเล่นหน้าท้อง
อ่ะไปเลย
ไปไปไป
แล้วเจอรี่ไปไหนอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว แบงค์อ่ะ
อุ้ย
อยู่บนรถอะ โอ้ย
ไหนอ่ะ
ไปไกลจัดอ่ะ
ไหนบนรถมึง
ก็อยู่บนรถไง
บนรถนี่คือบนหลังคารถเหรอ
เออ
อยู่บนรถจริงๆว่ะ
ไอ้เหี้ยที่ที่ ที่อยู่ผิดที่เสียง
โอ้ยห้าสิบหก checkpoint เลย
เออเนี่ยแมนเห็นปะ true ending นะ happy ending นี่เราไม่จอดแล้วแมนเราตรงเข้าอู่เลยปะเนี่ย
เออเหี้ย
เดี๋ยวโอ้ยห้าสิบยี่ห้า
อุ้ย
checkpoint
ไอ้ทำมาสิ่งเตอร์ที่
ไปเว้ย
เนี่ย
คนนี้จะลองจะลอง
ร้อนจริงไม่ใช่
เดี๋ยวมันตกอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงนี้กู
กดกดไปไม่ได้มันไปไหนวะ
เ
ไม่ได้ไปแล้ว
ตัวนั้นตอนนี้อยู่จะมาเลย
ว้าว
เฮ้ย
เอาแล้ว
อ้าวมีแค่ choice
ไปไหนดีอะ
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เฮ้ย
แล้วแล้วสองทางนี้ต่างกันไง
เฮ้ยรถ
สองทางนี้ต่างกันไงทุกคน
ขอนั่งหน่อยได้ไหมครับพี่
เออ
เอาไงเอาไง
เอางี้ให้ให้ให้ผู้ให้ผู้คิดเขารู้แบงค์คิดว่าไปซ้ายหรือตรงวะ
เอ่อตรงกลาง
อ่าตรงกลาง
เฮ้ย
เย้
เอา
มีซ้ายมี
ไปเลย
ไปตรงนี้ไง
เนี่ยครับถนนใหญ่สิไปถนนน้อยเดี๋ยวก็โดนผีหลอกหรอก
เออไปเลย จริงเนี่ยเห็นด้วย
เสียแล้ววะ
ถนนใหญ่
Into tunnel
ไม่ใช่ถนนใหญ่
เข้าสู่อุโมงค์เหรอ
อาชิบหาย
ไม่ใช่ถนนใหญ่มีผีนี่เหรอผีกรมตำรวจทางด่วนอ่ะ
เออ
อืม
อ่ะเฉย
คุณขับ
อย่าพี่
เหรอ
รถเร็ว
เฉย
ถูกเหรอ
เคยมีอุโมงค์นี้ด้วยเหรอ
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว เอออะไรทำไมมีรถจอด
เฮ้ยทำไมเป็นไง เฮ้ย
เรียบร้อย
อ้าว
ไม่ให้เราเลี้ยวซ้ายนะเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ
เอาขับ
เก่งเว้ย
ขับผิดเลนขับผิดเลน
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเอาไปไหนเลี้ยวขวา
กลับไปไหนไหน
ต้องไปไหนอะต้องไปไหนอะต้องไปไหนอะ
ไปลงมา
เลี้ยวขวาเนี่ยไง
ไปไหน
ลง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 เดี๋ยวกูขับเอง
เอ้ย
ไปขับไป
แม่งไม่ไหวแล้วแม่งไม่ไหวแล้ว
โอ้ติดติด
เว้งเว้ง
อ่ะไป
แม่งไม่ได้ดั่งใจเสียมอสเลย
เออ
ไปมัดไป
เย็ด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  มีไอคิวขึ้นมาหน่อยทำเท่
เอ้ยมึงมามึงมานั่งว่ะ
เท่มาดิมามาดิมา
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูจัดทัวร์ซูเปอร์แมนให้มาดิมา
ไม่ได้
อืม
ไม่เอาแบงค์ไม่เอาแบงค์
ทำไมมันถึงมีเทียนปักอยู่ทุกๆที่แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยยัง อะไร
อะไรมอส
ไป
ไหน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 คนอยู่ที่พื้น
ไม่เห็นมีอะไรเลยมอส
Open the bus door
เอ้ยจะเปิดประตูไปดูทำไมอ่ะ
เอา ตันแล้วอ่ะมันไปไม่ได้แล้ว
เอาไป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 
เปิดประตูประตู
สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอ้ย
กูรอละกูรอละ
อะไรรถ
อ้าวแล้วกูลงไม่ได้กูลงไม่ได้
รอกู
อ่ารถ
เฮ้ยกูลงไม่ได้ เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
อะไร
เอา ไปได้แค่ข้างหน้าไปไงอ่ะ
ดูดูเหมือนว่าเราจะเรา
กูยังลงรถไม่ได้เลย
เอาใครเปิดเพลงนี้อะไรเนี่ย
ทำไมมีเพลง ทำไมมีเสียงเพลงในรถวะ
กูลุกไม่ได้กูลุกไม่ได้
เสียงอะไรวะทำไมมัน
เอา
เอาเอาอะไรของมันอะ
หาหาหาทางออก
ไอ้นายลงมาอย่าติดรถ
กูลงไม่ได้
โอ้ยมีค้อนด้วย
แล้วกูลงยังไงอ่ะกูลงไม่ได้กูหยับไม่ได้
ทำไมอะ
Do not wear the one with eye
ไม่รู้ แล้วเพลงเฮียเนี่ยเออทุกคนช่วยกูด้วย
เฮ้ยนั่นใครยืนอยู่
กูจะกูจะช่วยมันยังไงดีอะ
แล้วทำไมมีเพลงอะไรเนี่ย
กด spacebar กด spacebar รัว
กดแล้วเนี่ยกดแล้วลงไม่ได้เนี่ยเอ้ย เอ้ย
จะมันในรถไปไหนเนี่ย
ลงไม่ได้
มึงลองขับได้ไหม
ขับก็ไม่ได้
ล้อมึงฟรีอยู่เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยแต่กูหมุนได้เอ้ากูเลี้ยวได้อ่ะแต่กูลงไม่ได้
เฮ้ยมันตื่นแล้ว
เอา
เอ้ย บีบแต่ได้
มอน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 
ๆอะไร
มันวิ่งมาแล้ว
มอนมอนเดินมาดูดิ
เหี้ยเลย เออล่อไปหาล่อไปหาดิไงโอ้ยเหี้ยโคตร Roblox เลยอะ
ลากมาหากู
เออล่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 อลากลากไปให้ผีฆ่าเพื่อจะได้ออกได้
ช่วยด้วยทุกคนที่กูออกจากรถนี้
ตะกะไหนเนี่ยไอ้เวย
ถอยถอยมึงเดี๋ยวกูลากเองเดี๋ยวกูลากเองไปไกลๆส้นตีน
ช่วยด้วย
แบงค์แบงค์แบงค์เติมเติม Roblox เพิ่ม speed หน่อยแบงค์เอาไหม ดูมึงดูมึงจะ
เอานึงออกออก
เอ้ย
หนีผีช้างเลย
ออกจากรถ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 
เอ้ย
จากรถไปเปิดประตู
เอา มองลงนี่ เอา โอ้ย
เอาไม่มีใครเปิดประตูอ่ะแป๊บนึง
มอง
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปล่อมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ออกจาก ออกจากบริเวณนั้นเลยเดี๋ยวมัน target เดี๋ยวมัน target คนผิด
เออ
อันเนี้ยเดี๋ยวหาเพื่อนมาให้ tekxnine
เอาให้กูหลุดจากรถคันนี้สักทีอ่ะ
A few moments later.
ทำไมลุกไม่ได้อ่ะลุกไม่ได้โอ respawn ตัวเองก็ไม่ได้โอ้โห
มอนมึงอย่ามาอยู่รอบๆดิ ถอยออกไป
กูไม่ทำให้มึง
ให้ผีโรบอกจัดการเองเข้าใจเปล่า
นั่น
เอาเอาเอามานี่มานี่มานี่
อ๋อนั่นนั่นอ๋อเอ้ยแตกไว้ถึงแตกไว้โดนหน่อยเพื่อน โอ้ยโดนแล้ว แหละ
ไปยัง
ตาย อ้าว
เย้
เอาแล้วจบเลย